ซีมอีกจะคำ
ได้กบน้อยมาสามตัวครับพี่น้องก็เลยย่านบ่พอกินครับตำป่นเพื่อเพิ่มปริมาณครับพี่น้องที่นี่ที่นี่ก็มาเตรียมเครื่องเตรียมของสิตำครับพริกกระเทียมข่าอ่อนต้นหอมจี่ไฟย่างไฟไว้ให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็มีผักซีแล้วก็ผักหอมเปรย์หรือว่าผักซีฝรั่งเฮานี่แหละครับ
เขาก็มาซับกบสะก่อนครับพี่น้อง เพื่อให้มันสิได้ตับง่ายๆ เขาบอกเอิ้นซับดอกเอิ้นซอยเอาแน่ เออ ซอยเอาง่ายกว่าอีก ซอยคือซอยซาเนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม นี่แหละครับเรียบร้อย ไปตำป่นทีนี้ครับ ผักหอมเป๊นะครับหรือว่าผักชีฝรั่ง ซอยเตรียมไว้พี่น้อง ใส่ผักหลายๆ มันจังหลายครับ อันนี้กับผักชี หรือว่าถ้าผู้ใดมีต้นหอมต้นหยังก็ใส่ไป สิใส่หอมดงหอมแดงเผาจี้ก็ใส่ไปครับได้แต่ผู้มัก ใส่ได้หมด หั่นซอยเตรียมไว้ครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอม ต้นหอมเผาไฟเรียบร้อยแล้ว สิใส่เป็นหอมสดก็ได้พี่น้อง แต่อันนี้ซอย เผาให้มันหอม หอมแล้วก็ให้หอมตื้ม ทีนี้เขาก็มาลงมือตำครับผมมักพริกครับจ้ามไว้จี้ไว้เรียบร้อยแล้ว หูดลงไป กระเทียมครับอันนี้เผาเรียบร้อยแล้วคือกันครับ ข่าอ่อนลืมซอยพี่น้องเอ๋ยเอาซอยซะนี่ก็ได้ เป็นข่าอ่อนเผาเรียบร้อยครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมเพิ่มความเผ็ด เผ็ดแบบว่าเผ็ดข่า เวลาเราป่นกบนี่เวลาใส่ข่าเนี่ยมันสิแซ่บ ที่แรกว่าสิใส่หลายกว่านี้แหละครับ ปัดเอามาอันเดียว ก็เลยใส่แค่อันเดียวพอ แค่นี้ก็หอมเป็นตะนายแล้วครับพี่น้อง ตำครับทีนี้ พอเราตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เราก็สิมาใส่กบที่เราสับไว้ลงไปนะครับผมกบน้อยสามตัวนะครับ ใส่ลงไปตำครับทีนี้ ตำจนกว่ามันจะละเอียด ได้ที่พุ่นละครับ แต่กบน้อยดีอย่างหนึ่ง กระดูกมันบ่ค่อยแข็งครับ ก็บ่ได้สับละเอียดปานใด เอาไว้ย่ำ โอ้ยแขน หืมหอมครับ หอมกลิ่นข่าหอมกลิ่นกระเทียม ที่เราใส่ไป โอ้ยแขน ตำคักตำแน่พี่น้องเอ้ย จนแขนลอยเอา ถือว่าละเอียดได้ที่ครับที่เราสิไม่ปรุงครับผมนะ ละเอียดเรียบร้อยครับ ที่นี่เขาก็มาปรุงครับผม ปลาแดกครับ หนึ่งบ่วงหนึ่งซ้อนสะก่อน ยังบ่ฟ้าวใส่หลายครับ น้ำปลา หนึ่งซ้อนหนึ่งบ่วงคือกันครับ ผงชูรส จักครึ่งบ่วงน้อยนะครับ ครึ่งซ้อนซา เครื่องปรุง ป่นกบเฮา หรือว่ากับข้าวแบบบ้านๆเฮามันก็บ่มีหยังหลาย
ครั้งก็ยังคิดถึงห่วงใย
แล้วก็ตำ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ
จะทิ้งกัน
ซิมเบิ่งทีนี้
ก็เหมือนใจดำใครหนอจะทำกันได้ลง
อืม แซ่บ พอแล้วครับ เผ็ดพอดีเค็มนัวพอดีแล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชี
ใจมัน
ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งใส่ลงไปครับ
ไม่กล้า
จากที่ป่นกบหน่อยๆมันก็จะกลายเป็นหลายขึ้นครับ <laughs> โอ้ยหอมพี่น้องเลย
หลังจากรัก
บ่อยากพาก
ต้องเดินหน้าเศร้า กลับ
กลิ่นปลาแดกกับหอมขนาด นะ เรียบร้อยครับ ซิมอีกรอบหนึ่งก่อน
ก็เพราะว่ายังไม่ได้ตัดใจ
อืม
ความหมาย
แซ่บครับผม
ความดี ที่มีอยู่ในใจเธอ บางครั้งก็อยากจะหนีหลีกไกล
จานก็ใส่จานเก้านี่แหละครับจานกบนี่แหละ
ก็ยังละเมอคิดถึงเธออยู่ร่ำไป
เอ้า โอ้ย พูดนะพี่น้อง กบน้อยสามตัว ตำแล้วป่นแล้วมันบ่หน่อยครับ พี่ นะ มาเด้อครับ ตำป่นกบ แซ่บๆครับมื้อนี้
ทุกๆครั้ง
อันมันเหลือ
หลังจากรัก
น้ำคกน้ำสาก
ต้องเดิน
ก็เสียดายพี่น้องเลย
กลับมาทุกที
มีน้ำไม้ลวก ชิมพร้อมกันครับ มันจะได้รู้ว่า เวลาเขากินกับข้าวไปแล้ว รสชาติมันจะพอดีบ่จางบ่จืด ไปลุยครับทีนี้ ที่นี่ก็ได้เวลาซิมครับ
ก็ใจมัน
ซิมจริงซิมจังวะเถอะ
ใจมันอ่อนแอ
นะ อื้อหือ
ไม่กล้าจะแม้
บ้า
วางภาพเก่าๆ ทุกๆครั้งที่หันหลังจากรักเรา ต้องเดินหน้าเศร้า กลับมาเหมือนเดิม
โอ้ยแซ่บพี่น้อง อันนี้ซิมซื่อๆ เดี๋ยวกินจริงจังอีกเทื่อนึงเนาะ ข้าวเหนียงป่นกบหรือว่าบ่ายป่นกบ มันมีความหอม หอมกลิ่นข่าอ่อน หอมกลิ่นพริกที่เขาจี้ ที่เขาจี้เขาเผาไปแล้ว เนาะ เป็นการชิมที่แบบครบทุกอย่าง มีหน่อไม้ต้มพร้อม นะมีผักลวกอยู่กำลังหนึ่งไอ้กำลัง ลวก อันนั้นจะกินตามที่หลังเนาะ อันนี้ลองชิมก่อนหมูให้เบิ่งซื่อๆครับ ซิมอีกจะคำ ชิมอีกสักคำ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผมกินเพื่อคือเก่าครับพี่น้องแซ่บๆครับ